สวัสดีครับ ผมเอกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะลองรีวิวกันพลาให้ตัวหนึ่ง คือผมได้เจ้าตัวนี้ตอนผมกลับจากไต้หวันมานะครับ ได้มาถูกกันแหละ เดี๋ยวผมจะลองรีวิวเจ้าตัว Double O Quanta นะครับ เจ้า Double O Quanta เนี่ยมันก็ออกมาหลายเวอร์ชันด้วยกัน มี เอ็ม จี มี Full Saber มีเต็มไปหมดเลยครับ มี เอช จี หลายตัวเหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัว RG นะครับ ซึ่งก็จะมีข้อกังวลตรงนี้นิดนึง ตรงที่ว่ามันจะมี saber ที่แขนข้างหนึ่ง ซึ่งคิดว่าน่าจะทำให้ตัวมันโยไปข้างนะครับ เดี๋ยวเราลองต่อดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เปิดกล่องขึ้นมานะครับ ก็จะมี manual สวยทีเดียวนะครับ เจ้า Double O Quanta ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ประมาณ สิบเอ็ด แผงนะครับ ตามสไตล์ RG detail สวยทีเดียวนะครับ จริงแล้วผมชอบเจ้าสีพลาสติกเขียวคนนี้มากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเขียวเขียวออกมรกตนะจะสวย เหมือนเดิมครับสติกเกอร์ของ RG ก็จะเป็นออกสีเหมือนเมทัลลิกนะครับ คงก็เอาละครับทีนี้เจ้าควอนต้านี่ก็ต่อเสร็จแล้วนะครับ ข้อต่อต่างๆนี้ผมก็ชอบมากนะค่อนข้างจะแข็งแรงที่นี่เจ้าควอนต้าเนี่ยอาวุธที่มันมีตามตามมากับมันเนี่ยมันก็มีอยู่แค่ชิ้นเดียวก็คือเจ้าดาบตัวนี้นะครับ ซึ่งดาบตัวนี้ก็จะเรียกว่า จี เอ็น Sword ไฟว์ นะครับ ก็จะมีร่างแปลงของดาบเนี่ยเยอะแยะเลย เดี๋ยวผมลองเอาจากในแมนนวลดูให้ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไง ก็จะมีโหมดที่เป็น ใช้เป็นดาบนะครับ โหมดที่ใช้เป็นปืน แล้วก็โหมดที่เอาเจ้าชิลเบต A กับ B มาต่อที่จะเป็นดาบขนาดใหญ่เนี่ยนะครับ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีโหมดที่ ใช้ไอ้เจ้าดาบขนาดใหญ่เมื่อกี้เนี่ยกลายเป็น เป็นปืนที่สามารถยิง จี เอ็น Beam ขนาดใหญ่ได้นะครับ ทีนี้ไอ้เจ้าตัวดาบอันเนี้ยมันใหญ่มากก็จะมีขาตั้งใสๆใสๆอันนี้มาด้วยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูนะครับว่า เราจะเปลี่ยนรูปร่างดาบเป็นยังไงได้บ้างนะครับ โหมดแรกนะครับก็คือโหมดนี้นะครับก็จะถือเป็นดาบธรรมดา เจ้า ดาบตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วมันมีที่ล็อกอยู่ตรงนี้นะ เพื่อให้ให้มันแน่นกระชับกับแขนมากขึ้น ก็จะมีเดือย เดือยล็อกอยู่ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ โอเค ก็จะได้ถือได้ ครับ ทีนี้พอจะเปลี่ยนไอ้ตัวนี้เป็นโหมดที่เป็น สำหรับยิงปืนนะครับ ก็บิดอันนี้ไปเก้าสิบองศา นี่ก็ใช้ใช้เป็นปืนแทนนะครับ ที่ต่างว่าใช้เป็นปืนแล้วกันเนาะ ในการ์ตูนก็จะประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราลองถอดไอ้เจ้า ชิลบิดนะครับ จากตัว ชิลบิดจากตัวโล่พวกนี้นะครับ ลงไปประกอบที่ตัวดาบนะครับ เจ้าชิลบิดที่ออกมานะครับ มันก็จะมีด้าม ถ้าเกิดเรากางมามันจะเป็นด้ามเราให้ถือนะครับ แต่ว่า อันนี้เราจะไม่ได้ให้ถือเนาะ เราจะให้ต่อเข้าไปกับดาบนั้น เราก็จะพับด้ามให้เก็บ เริ่มในการเอาสองอัน เจ้าสองอันนี้ประกบก่อนนะครับ โอเค ทีนี้ก็ได้ ต่อเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็จะหนัก ผมแนะนำว่าให้ใช้เจ้าขาตั้งที่ให้มานะฮะช่วยค้ำเข้าไปตรง บริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะมี รูกลมๆตรงเนี้ย เอาไว้ให้สำหรับใส่ ตัวช่วยค้ำนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนให้เป็นปืนเนี่ยก็เหมือนที่เราว่าเมื่อกี้นะครับ ก็คือบิดไปเก้าสิบองศา นี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะกางออกได้ ครับ รูปร่างก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้ลองเดี๋ยวลองไปดูตรงชิลด้านหลังบ้างครับว่าชิลทำอะไรได้บ้างนะครับ ย้ายมาอยู่ข้างหลังได้ในระดับนี้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลอง เอาชิลกลับไปเหมือนเดิมดีกว่า เพราะว่าจริงๆท่านี้ผมว่าสวยนะ แต่ผมรู้สึกเหมือนว่ามันจะทำลายข้อต่อแขนของเจ้า RG OO Quanta พอสมควร เดี๋ยวผมขออนุญาตแปลงกลับไปเหมือนเดิมก่อนนะ
เมื่อเช้ามีไฟแจ้งไหมจ้า
ครับอันนี้ก็ ใส่โล่กลับไปเหมือนเดิมนะครับ โล่นี้มันขยับตัว ตัวบิดได้นิดหน่อย โอช เจ้ารีวิวของ RG OO Quanta ก็ คงจะจบลงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดมีใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเจ้าตัว RG OO Quanta ตัวนี้ก็สามารถ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หรือติดตามได้ตาม เพจของ Face Facebook ของ AheZero GunPla นะครับ ทุกๆไลค์คอมเมนต์ แล้วแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับ ก็จะเป็นแรงใจให้ผมได้ทำรีวิวต่อไปนะครับ ก็ยังมีอีกหลายตัวที่รออยู่ในคลังรอการรีวิวนะครับ ถ้าเกิดมีใครสนใจอยากให้รีวิวตัวไหนก็ลอง เสนอมาดูได้นะครับ ถ้าเกิดผมมีในคลังผมดีก็เดี๋ยวจะลองรีวิวให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ